Speed เร็วกว่านรก
ไม่ใช่ครับ อันเนี้ย Speed X Series สองจุดห้า ครับ
สดผ่อนได้หมดส่งรถถึงบ้าน อุ้ยหล่อแท้หล่อแท้
ยิ่งกว่าสภาพหนึ่งในร้อยครับน็อตไม่มีขยับ ขับเดิมๆก็ประหยัดครับทนด้วย แต่ถ้าจะเอาไปแต่งแม่ยิ่งซิ่งเข้าไปใหญ่เพราะบอดี้เขาหล่ออยู่แล้วไง
ใช่
ใช่ป่ะออกรถไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายเรียบร้อยรุ่นปีสองศูนย์หนึ่งสาม
โลโก้แดงอุ้ยซิ่ง งามทั้งภายนอกและภายในเหมือนแอดมิน <laughs> วาสนาผู้ใดเนาะจะได้ไป Beautiful <laughs>
ส่งเบาๆเจ็ดปี หกพัน กว่าบาท ส่วนหกปี เจ็ดพันหกร้อย เศษเศษสำหรับลูกค้าประวัติปกติ แอร์หนาวหนาว
จ้า ดูน้ำแอร์ทิ้งก็ได้ หรือเงินสด สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้ลูกค้าเรียบร้อยเป็นมาตรฐานของเต็นท์เรา
วิดีโอคอลเพิ่มเติมได้นะครับพี่อ้นนะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ห้า ศูนย์ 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 ครับ
แอดมินส้มค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ เจ็ด หก ศูนย์ ศูนย์
รถบ้านโลมาน้อยครับคัดแต่รถสวยเหมือนเอามาแต่งงานด้วย
ภาษีถึงชาติหน้า
ปีปีหน้าส้มปีหน้า
อ๋ออ๋อ
กุมภาครับกุมภาหกแปด
<laughs> แล้วพบกันนะคะ